พิมพ์จูงมือลูกขึ้นเวที ถือขึ้นเวทีอวยพร ในงานแต่งของคนที่เคยสัญญาว่าจะรักตลอดไป พิธีกรก็พูดขึ้นมา ต่อไป ขอเชิญแขกคนสำคัญของเจ้าบ่าวขึ้นมากล่าวอวยพรครับ เชิญครับ ตั้มมองไปที่พิมพ์ แล้วพึมพำพิมพ์ ขึ้นมาหน่อยนะ มากับน้องไม้ด้วย พี่อยากให้ลูกได้อยู่ตรงนี้ด้วยกัน พิมพ์หันไปพูดกับลูก ไปลูก ไปอวยพรพ่อเขานะ ลูกจะได้รู้ว่าแม่ไม่เคยสอนให้เกลียดใคร แม้จะเจ็บแค่ไหนก็ตาม แขกที่มาก็สุบสิบกัน นั่นแฟนเก่านี่ กล้าขึ้นเวทีด้วยเหรอ ใจถึงเกินไปแล้ว ฟ้า ผู้เป็นเจ้าสาวก็รีบพูดขึ้น นี่คือแผนเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ หรือคือฝันร้ายก่อนจะเริ่มชีวิตคู่กันแน่ พิมพ์รีบอธิบาย เรื่องของฉันกับตั้มมันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ อย่าเอามาพูดเลยค่ะ โฟกัสที่งานแต่งตอนนี้ดีกว่านะคะ พิมพ์ที่เรามีให้กันคือความรักที่บริสุทธิ์และมันก็จบแล้ว พิมพ์หันไปพูดกับตั้มวันนี้พี่แต่งงานและได้อยู่กับคนที่ครอบครัวเลือกให้ หวังว่าชีวิตคู่จะมั่นคง เหมือนความฝันที่เราเคยปั้นด้วยกัน แม้มันจะไม่ใช่เราสองคนอีกแล้วก็ตามนะ มายิ้มแล้วพูดกับพ่อ หนูดีใจที่ได้อวยพรให้พ่อ ถึงพ่อจะไม่ได้อยู่บ้านหนู แต่หนูก็ยังคิดถึงพ่อทุกวันเลยนะ แขกที่มาได้ยินก็พูดขึ้นมา แฟนเก่ามาอวยพรให้แฟนใหม่และสามี ใครเห็นภาพนี้ไม่ร้องก็ใจหินสุดๆแล้วล่ะ
ห้องเช่าขายมาม่า แค่ห้องเช่าเล็กๆ เคยเป็นทั้งบ้านและความฝันของสองคนที่เริ่มจากศูนย์ ตั้มกับพิมพ์ช่วยกันต้มมาม่าส่งเครื่องขาย อีกแค่สิบกล่อง ก็พอค่าที่แล้ววันนี้แล้ว เหนื่อยหน่อยนะพิมพ์ แต่พี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้พิมพ์ต้องอดพิมพ์ยิ้มและตอบ เราอาจไม่มีบ้านหลังใหญ่ แต่ตรงนี้แหละคือบ้านที่มีรัก มีแรงใจ และมีเราอยู่ด้วยกัน แม้จะเป็นแค่ห้องเช่าแคบๆ แต่พี่ไม่เคยอายใครเลย เพราะตรงนี้อบอุ่นกว่าคฤหาสน์ที่ไร้หัวใจ พี่อย่าไปไหนนะ และอย่าทิ้งพิมพ์ไว้คนเดียว พิมพ์ไม่มีใครนอกจากพี่แล้วจริง ๆ พี่จะไปไหนได้ไง ก็พิมพ์คือคนที่ทำให้มาม่าธรรมดาอร่อยเหมือนอาหารหรูสักขนาดนี้ ถ้าวันไหนขายดีขึ้นอีกหน่อย เราพากันไปกินข้าวร้านหรูจริง ๆ ได้ไหม แค่สักมื้อนึงก็ยังดีสำหรับพี่แค่ได้กินข้าวกับพิมพ์ทุกวัน มันก็หรูที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรแทนได้เลย